งานชิ้นแรกๆที่เริ่มพูดว่า รัชกาลที่9เนี่ยอยู่เบื้องหลังรัฐประหารทุกครั้งเนี่ยนะครับ ก็คืองานของพอล เฮนรี่หนังสือชื่อ The King Never Smiles นะครับและก็เป็นหนังสือที่ถูกแบน ปี 49 นะฮะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีนักวิชาการไทยที่เขียนตามแบบนั้นเลยผูกข้อมูลขึ้นมาเลยไง อย่างที่WATCHDOGเคยสัมภาษณ์ผมเนี่ย คืองานของอาจารย์รัตพลเนี่ยพยายามจะนะครับ ชี้ให้เห็นว่ารัชกาลที่ 9 อยู่เบื้องหลังรัฐประหาร ไล่มาตั้งแต่ 2490 ที่ รัชกาลที่ 9 เนี่ยขึ้นครองราชย์ 2489 ท่านไปศึกษาต่อแล้วก็มีตั้งผู้สำเร็จราชการเนี่ยมันก็จะมีนักวิชาการที่ตามรอยพอล เฮนรี่ นะครับคล้ายๆแบบพอล เฮนรี่เนี่ยจุดประกายขึ้นมาแต่พอล เฮนรี่ไม่ใช่เขาไม่ใช่เขียนหนังสือเป็นหนังสือวิชาการนะเป็นหนังสืออ่านธรรมดาหลังจากนั้นก็มีกระแสมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อย่างเช่นก็มีกระแสของอาจารย์สมศักดิ์ เข้ามาว่า รัชกาลที่ 9 พัวพันกรณีสวรรคตอะไรก็เนี่ยมันก็จะ กลายคนละจุด2จุด ย่อยๆก่อมันเป็นวาทกรรมใหญ่ แล้วมันก็เผยแพร่ผ่านหนังสือผ่านอะไรก็ประกอบกับโซเชียลมีเดียมัน เจริญเติบโตนะครับมันก็เลยนำมาซึ่งความ เชื่อนะครับทัศนคติของคนรุ่นใหม่ ที่จะบอกว่ากษัตริย์ไม่อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญแถมยังแทรกแซงทางการเมือง เยาวชนที่ไปขึ้นปราศัยที่ถูกจับ นะครับข้อหามาตรา 12 ก็พูดแบบเดียวกันหมดเลยนะว่ากษัตริย์ขอให้อยู่กลับมาอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเขาไม่เชื่อว่าอยู่ใต้รัฐธรรมนูญเขาอยู่เหนือรัฐธรรมนูญ นี่คือปัญหา ที่ผมคิดว่าเป็นปัญหาที่นักวิชาการ จะต้องเอาข้อมูลมายันกันนะว่าตกลงอยู่ใต้หรือไม่ใต้ ไม่มีการรับรองรัฐประหารมีแต่เซ็น เรียกว่ารับรองธรรมนูญรัฐธรรมนูญมันไม่มีเซ็นไม่มีเอามารับรองให้ไม่มีมีแต่ว่าเซ็นธรรมนูญในสมัยรัชกาลที่9เนี่ยเป็นความหนักอกหนักใจของ พระมหากษัตริย์ที่ต้องเผชิญกับการก่อการกบฏบ้างการทำรัฐประหารแล้วถึงเวลามีประกาศใช้ธรรมนูญชั่วคราวหรือว่ารัฐธรรมนูญ ถ้าท่านไม่เซ็นอ่ะถ้าท่านไม่ลงพระปรมาภิไธยหมายความว่าอะไร ก็หมายความว่าท่านไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร เวลาทำรัฐประหารมันหมายถึงว่ามีคนที่ ยึดอำนาจ และคนเสียอำนาจ ประชาชนก็มีสองฝ่ายเป็นพระราชภารกิจอันหนักมากสำหรับพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญนะฮะเราไม่รู้ใจพระองค์ท่านเนี่ยแต่เรารู้ว่าถ้าคิดแบบ rational choice เรามีทฤษฎีว่า เราจะทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเพื่อบรรลุเป้าหมายเราก็ต้องทำให้หนึ่งปลอดภัยไม่ ต้องไม่ให้ลงทุนมากเกินไปไม่ให้ประเทศเสียหายอะไรอย่างนี้นะครับ คือถ้าผมสมมติว่าผมเป็นพระมหากษัตริย์ในสถานการณ์เช่นนั้นเนี่ยผมไม่ต้องการการทำรัฐประหารเลย เพราะชื่อผมเนี่ยมันอยู่ว่าเป็นพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญแต่รัฐธรรมนูญที่มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนี่ยมันมีผลกระทบต่อตัวผมอย่างที่สุด เพราะฉะนั้นเวลาจะลงพระมหาไม่ลงเนี่ยมันก็เกิดสงครามกลางเมืองไม่ลงก็รับรองคนก็แตกกันแน่เพราะว่ามันก็จะมีกษัตริย์ของสเปนที่เขา ต่อต้านรัฐประหารน่ะซึ่งก็สุ่มเสี่ยงว่าถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนนะ ก็หมายความว่าทหารก็คงไม่เอาท่านไว้ทีนี้ไอ้กระแสที่บอกว่าพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังรัฐประหารเนี่ย จริงๆแล้วนะครับมัน ในการศึกษาของนักรัฐศาสตร์รุ่นเก่า เช่นศาสตราจารย์ดร.ชัยอนันต์สมุทรวณิช รองศาสตราจารย์ดร.กนลาสุขพานิชเอกแสงสีดร.สุจิตบุญวงการอะไรพวกนี้นะเขาไม่ได้เห็นว่าพระมหากษัตริย์อยู่เบื้องหลังก็เห็นว่ามันเป็นการแย่งชิงอำนาจระหว่างรัฐประหารระหว่างทหารกับพวกกลุ่มอำนาจอื่นๆ